จะวางไว้ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วค่อยมาดูกันนะครับ อีกสองสามชั่วโมงนะครับว่าไข่จะสุกไหมนะครับนะครับ จะสุกไหมนะครับ อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ อ่านี่นะครับ ตอกเลยนะครับ ตอกเลยนะ สุกไหม โอ้สุกจริงๆอ่ะ โอ้โหสุกจริง
อากาศประเทศไทยนะครับ จอดไว้กลางแดดยังไงก็เป็นไข่ต้มแน่นอนครับ เดี๋ยววันนี้ผมมารีวิวตัวกันแดดนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาจากใน TikTok นะครับร้อยกว่าบาทอ่ะวันนี้ผมจะมาลองกางให้ดูนะครับ มือเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเก็บของก่อนครับ อ่าตัวก่อนๆที่ผมเคยใช้อ่ะมันต้องแปะซ้ายแปะขวาครับ แต่อันนี้คือแบบใช้มือเดียวเลยครับอ่าอีกมือนึงผมถือกล้องนะครับ วิธีการใช้งานก็กดตรงปุ่มแล้วก็ดันให้มันสุดครับ ดันให้มันดังแก๊กครับอ่าแล้วก็ดันขึ้นอ่าพอดังแก๊กแล้วก็เอาใส่เลยครับ ดันให้มันสุดนะครับ แล้วก็เอาที่กันแดดนะครับ ทับทั้งสองข้างนะครับอ่าทับเข้าไปเลยครับ อ่าแค่นี้นะครับมือเดียวอ่าอีกมือนึงผมถือกล้องอยู่นะครับ แดดข้างนอกนี่กำลังจ้าเลยครับ แล้วผมใช้แค่มือเดียวนะอ่าตัวอื่นนะครับก็จะติดตั้งยากหน่อยนะครับ แปะซ้ายแปะขวาแต่นี้ก็คือใช้แค่มือเดียวเลย แล้วก็ตัวกัน ยู วี เขามันจะหนานะครับอ่ะตัวนี้นะครับร้อยกว่าบาทใครสนใจจิ้มที่ตะกร้านะครับ สวัสดีครับ